ยายพรทำพายผักขมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆหน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรกันเลยจ้า สวัสดีค่ะยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วจ้า วันนี้ยายพรสิมาเฮ็ดพายผักขมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนเด้อพี่น้องจ้า วันนี้ยายพรสิมาเฮ็ด พายผักขมค่ะ ง่ายๆสไตล์ยายพรนี่แหละจ้า อันยายพรอุตส่าห์ไปซื้อเครื่องอันชั่งน้ำหนักมาเนาะพี่น้อง แล้วว่าเขามีแบตเตอรี่แถมอยู่แต่ว่ามันใส่บ่ได้แหม ก็เลยบ่ได้สั่งละบัดมื้อนี้ก็เลยสิกะเอาคือเก่าสูตรยายพรเด้อจ้ะ กะเอา ง่ายๆสไตล์ยายพรนี่ละจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบเฮามีหยังแน่จ้ะมานี่ก็คือวัตถุดิบเฮาเนาะจ้ะ ของยายพรก็สิมีเนยอะจ้ะ นี่ผักขมผักขมสำเร็จรูปเด้อพี่น้องผักขมแช่แข็งคันอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่ไทยเฮาก็ซื้อผักขมมานะคะมาลวกแล้วก็บีบน้ำออกอะจ้ะ อันนี้ผักขมนะคะ แล้วก็มีไข่2ฟอง มีแป้งถ้วยหนึ่ง มีแป้งยายพรใส่ยี่ห้อนี้แล้วจ้ะอยู่บ้านเฮาก็ใส่แป้งอันอเนกประสงค์แป้งสาลีนั่นล่ะจ้ะ อันแล้วก็นม แล้วก็เกลือพริกไทย น้ำเย็นเจี๊ยบแค่นี้ล่ะจ้ะสูตรเฮ็ดพายเนาะ นี่ขั้นตอนแรกเฮาก็สิใส่แป้งเนาะจ้ะ แป้งกันนี่ล่ะค่ะถ้วยนี่ล่ะ มันจัก โอ้ยเบิ่งจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกถ้วยอัน มันเป็นประมาณ ลิตรหนึ่งบ่จ้ะ ประมาณนี้แหละ มันบ่แม่นถ้วยที่ว่าเฮ็ดขนมอีกแบบหนึ่งเนาะยายพรก็เบิ่งบ่ออกพี่น้องเอ้ยก็ยังว่า เฮ็ดได้อยู่เดาๆเอานี่ล่ะก็คือมั่วอันอิหยังก็สูตรกะเอาแหมเกลือ1ช้อนชา แล้วก็เนย อันเนยยายพรละลายอะเนาะพี่น้องมันสิได้อันแบบว่าคลุกง่ายๆอะนะนวดง่ายๆแหมจ้ะ เนยกับแป้งนวดเข้าไปจ้ะ
นี่ละจ้ะเราก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนให้แป้งมันเข้ากันนะ คนให้แป้งมันเข้ากันจ้ะพี่น้องจ้ะ อันหลักก็เฮาก็สิเติมน้ำทีละน้อยลงไปนี่แหละจ้ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิ ง่ายอะเนาะจ้ะคันเฮ็ดเป็นคือว่านั่นล่ะ ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดแล้ว อันนี้ยายพรก็สอนแบบง่ายๆสำหรับคนที่บ่ทันเฮ็ดบ่ทันเป็นเนาะพี่น้อง เติมน้ำลงไปทีละน้อยจ้ะ ได้ที่แล้วเด้พี่น้องโอ้ยบ่เห็นเนาะอันยายพรก็บ่มีอันกล่อง ตั้งให้เบิ่งเฮาก็นวดให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องมานี่ นวดจนแป้งเข้ากันดีจะนวดเบาๆเด้อจ้ะ เนี่ยตะล่อมตะล่อมมันเข้ากันแล้วพี่น้องมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจ้าบ่ได้ง่ายๆจ้าเฮ็ดแป้งพายง่ายๆบ่ได้ยากเด้อจ้ะนี่ ไผสิเอาไปเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะนี่ละ มีแต่เนยกับ น้ำกับอันนี้ล่ะนี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่ เสร็จแล้วจ้าสมัยก่อนสมัย20กว่าปีก่อนน่ะเนาะ ที่ยายพรมาเฮ็ดงานแม่บ้านเข้ามาในวงการแม่งานแม่บ้าน ฝรั่ง พรก็เฮ็ดอาหารบ่เป็นยายไอพรก็ อาศัยถามหมู่พวก แต่กี้มันบ่มี YouTube แบบนี้เด้พี่น้องมันบ่ได้เข้า YouTube แล้วเปิดหาเด้ อันเปิดหาได้เลยว่าจากเฮ็ดหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่กี้สิเปิดตามหนังสือทำอาหารเอาแม่นบ่คันสิเฮ็ดอาหารบ่มี YouTube บ่ง่ายคือสมัยซุมื้อพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราเอาพลาสติกมาห่อบาดนี้จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ยายพรก็จะเอาอันนี้ห่อในพลาสติก เข้าพลาสติกแล้วเอาเข้าแช่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้อง เนี่ย ห่อละจ้าแล้วเราก็ไปใส่ช่อง ตู้เย็นไว้แล้วใส่อยากเร็วกะเดี๋ยวยายพรสิเอาเข้าช่องฟิตไว้จัก20 นาที30 นาทีอะจ้ะ อันนี้30 นาทีผ่านไปยายพรเอาออกมาจากตู้เย็นมันก็จะแข็งนิดๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิมากลิ้งกลิ้งกลิ้งมากลิ้งแล้วก็เอาอัน แป้งทา พื้นก่อน เนี่ยจ้ะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา นี่จ้ะพี่น้องมานี่มันออกจากน้อยนี่ นี่มานี่ เขาบอกว่ามานวดนิดนึงอะจ้ะเพราะว่าอันบางที่เนยมันยังบ่ละลายเนาะจ้ะอันเนยอันมันอาจจะเป็นก้อนอยู่ก็ยัง จ้ะ นวดเบาๆได้จ้ะ นี่นะจ้ะ ใส่อันมือเนาะขันมือนวดเบาๆจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องง่ายไผบ่ทันเฮ็ดบ่เป็นคนเฮ็ดเป็นแล้วก็ เพิ่นก็บ่ต้องมานั่นล่ะเนาะ สูตรไผกับสูตรมันคือว่าล่ะว่า นี่แหละจ้ะพี่น้องไผเฮ็ดบ่ทันเป็นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะนี่ง่ายๆยายพรก็ลองผิดลองถูกมาล่ะ กว่าสิได้จังซี่ ทุกคนมันก็ ลองผิดลองถูกกันเบิดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ สบายสบายเฮามานวดอีกนิดนึงอ่ะจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้เฮากะ สิกลิ้งแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋ากลิ้งกลิ้งกลิ้ง เห็นบ่น้อเห็นบ่น้อกล้องก็ได้ เด้อจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเอาใส่ถาดต่อไป คิดว่ามันใหญ่พอแล้วล่ะโอ้ย นะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่จ๊ะเห็นบ่จ๊ะโอ้ยเสือติดพุงเนาะ เสือตะกี้นุ่งพอดีเด้พี่น้อง อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นโอ้ นี่ละจ้า เราก็จะเอามาใส่ถาดนะจ้า โอ้ย มันใหญ่กว่าถาดมันใหญ่กว่าถาดโอ้ยนอพี่น้อง กดพิมพ์แล้วเนาะเอามาใส่พิมพ์แล้วแม่นบอ โอ้ยมือแห้งแล้วก็เนี่ยมาทำขอบมัน ขอบมันพี่น้อง เปิดแอร์แล้วก็เย็นบาดนี่พี่น้องเอ้ยข้างนอกร้อนไหมมือนี่ร้อน โอ้ยบ่มี ขากล่องเนาะพี่น้องมือหนึ่งถือ YouTube จำเป็น เนี่ยแล้วก็จะเอามาเข้าช่องชักจิ้มก่อน แล้วก็สิมาใส่เตาอบจัก15นาที นะคะ โอ้ย ใส่เตาอบจัก15นาทีก่อนจ้ะ นี่พ่นเปิดไฟไว้120ได้จ้ะ100 210แล้วก็ จัก15นาทีนะคะ ระหว่างรอเราจะมาผสมมันใส่ผักขมเด้อจ้ะใส่พายจ้ะ ตีไข่ไป2ฟอง2ฟองเนาะจ้ะ อันนี้ยายพรก็จำเจ้านายเก่าล่ะค่ะเราเฮ็ดมายายพรก็จำเขาเจ้ามาใส่เกลือนะคะช้อนประมาณนี้ล่ะ กะเอาโลดพี่น้อง <laughs> ไผใส่หน่อยใส่หลายก็ใส่ไปโลดพี่น้องอันกะเอาจ้ะแล้วก็พริกไทยจ้ะบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่เนาะจ้ะเฮาก็ดัดแปลงเอาไปเลยจ้ะ อันแต่บ้านนั้นที่ว่าเจ้านายยายพรน่ะเจ้านายเก่าอ่ะคนฝรั่งเศสเราบ่ใส่เด้พริกไทยอ่ะลูกเราบ่กินเนาะจ้ะเราก็บ่เลยบ่ใส่ นี่แหละจ้าเฮาก็ใส่ไป แล้วก็ผักขมนะคะ มักหน่อยมักหลายไผมักจังใดก็ใส่อันนั้นล่ะพี่น้อง กะเอาเนาะ อย่ามาว่าโถอันตวงซ้ำนั่นซ้ำนี่แต่ว่าแป้งนั่นก็อันนั้นอยู่ เฮาก็เบิ่งคันมันเหนียว คันมันแข็งเฮาก็เพิ่มเนยอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ยายพรก็สูตรยายพรมีแต่กะเอาละจ้ะ นะจ๊ะนมก็ประมาณนี้แหละจ้ะถ้วยนึงนี่แหละจ้ะ ใครอยากใส่3หน่วยก็ได้เด้อไข่แล้วแต่เด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่ไส้เด้อค่ะบาดนี้ใส่โอ้ยสลาละ ใส่พี่น้อง แล้วก็ชีสนะจ๊ะโอ้ยมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยพี่น้อง
โอเคแม่ใหญ่โซนเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันแล้ว เปิดเตาอบอ่ะ ไปอบจ้าวันนี้ นะ เอาไฟไป30สุกแล้วพี่น้องโอ้ย สีเหลืองอร่ามงามแท้เลยละจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องเอา โอ้ยยายพรวัฒนัดจับ มันห่อนจ้ะมันห่อนโอ้ยเนาะ เป็นตากล่อง ผู้ถือกล่องให้ก็บ่มีงามบ่พี่น้องงามบ่โอ้ยสีเหลืองเป็นตาแสบขนาดเลย ดูสิคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันพี่น้องจ๋า สีเหลืองอร่ามนะ พายผักขมค่ะมากินด้วยกันนะคะ
Borde.
สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรในเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อจะได้เตือนเวลามีคลิปต่อใหม่ๆเข้ามาจ้ะ ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ